Hello, how are you? What would you like today? All right, the usual. Okay, no problem. Take a seat. I'll bring it over to you. คำว่า "Take a seat, I bring it over to you" แปลว่า เชิญไปนั่งรอนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะนำเครื่องดื่มหรืออาหารไปเสิร์ฟค่ะ และคำว่า the usual นะ The usual หรือ same as always แปลว่าเหมือนเดิม เอาแบบเดิม อันนี้สำหรับลูกค้าประจำนะคะ ที่เข้ามาแล้วบอกว่า the usual ก็คือเหมือนที่เคยกินนั่นแหละ same as always เหมือนเดิมเลยจ้า ก็คือถ้าเรามีลูกค้าประจำอาจจะเคยได้ยินคำนี้หรือประโยคนี้นะคะ ครูมาแถมให้อีกสักสองสามประโยคนะ เวลาเราต้องการถามลูกค้า เราอาจจะบอกว่า "Of course, what can I help you with?" แน่นอนมีอะไรให้ฉันช่วยอีกไหมคะ หรือ "Is there anything else I can help you with?" มีอะไรให้ช่วยอีกไหมคะ What can I do for you? มีอะไรให้ช่วยอีกไหม เมื่อเราทำเครื่องดื่มทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เรายื่นให้ลูกค้าเราก็จะถามว่า "Is there anything else?" หรือ "Would you like anything else?" รับอะไรเพิ่มอีกไหม ไม่มีรับเงินก็ thank you, goodbye.